เห็นป้งตกยุงจ้าตกยุงฉบับไหนบอกเก่งไงเราไปได้ไกลแล้วโว้ยโอ้ยโมชีโมเไปไปด้ขนาแี้วแล้วจะซื้อเสื้อได้เมื่ไรอ่ะกาไอเสื้อที่โฆษณาไว้ใครบอกเดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยว เปิดแพ็กแล้วแล้วนี่ตัวตัวสันเตรียมตังค์เตรียมตังค์เลยนะตัวสันนี่เป็นเจ้าของกิจการแล้วนะตัวสันก็ตอนมาละสิ วันที่เธอต้องเรื่องให้่ไปไหมสมุดไฟใ่กองแกรายหรือเอาแต่ใจได้มีอะไรไหม่ทัโลกฉันที่เคยจเจอเธอร้องไห้สุดความเชื่อมันที่เธอในฉันนั้นมด 哦。Oh.